สวัสดีตอนเช้าค่ะ อีกทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้
สินค้า สินค้าตลาดร่มเขียวที่ทำเองมาขายเองนะคะ
ค่ะ
มีทั้งข้าว มีทั้งผักทุกตัวค่ะผักตามฤดูกาล
โอ้ ค่ะ อันนี้ข้าวอะไรคะ?
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะหุงง่ายนะคะ
อ๋อ อ๋อ
หุงเหมือนกับไอ้ข้าวมะลิเราค่ะ
เหรอคะ?
ค่ะเหมือนหอมมะลิเราเป็นข้าวกล้องนะคะ
อันนี้ อันนี้เป็นสีขาวด้วย เป็นข้าวกล้องผสม
ใช่ใช่ข้าวกล้องผสมค่ะ
อืมอือๆ
ถุงหนึ่งก็หกสิบบาท
โอ้ 60 บาท
อัดทุนยากาศให้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
จะได้เก็บไว้ทานนานๆอันนี้เป็นกลุ่มปลูกผักตำบลนาดีค่ะบ้านกุดลิงง้อค่ะ
ค่ะ มาจากบ้านไหนเนี่ย ไกลไหม? อ๋อ เข้ามาขายในเมืองอุดรตอนเช้าเฉพาะ
จ้าใช่ค่ะ เป็นตัวนำร่องตั้งแต่เปิดครั้งแรกปีห้าเจ็ดนะคะ
อ๋อ
วันที่สิบแปดนี่ก็จะมีงานผักในในหมู่บ้านเราด้วยนะคะ
อ๋อ
เป็นของราชภัฏที่ออกไปจัดงาน
ที่ไหน ที่บ้านนาดี
ใช่ใช่ค่ะ ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
อยู่ตรงไหนสถานที่
เขา อยู่ที่ท้ายอ่างค่ะตำบลนาดีนะคะ เลยปั๊มน้ำมันปตทไป
เข้าไปในอ่างตรงตลาดใช่ไหมอยู่ตรง
เข้าไป ใช่ใช่ค่ะใช่
โอเค
ตลาดใช่ไหม
ใช่ตรงตลาดนะคะ เคยไปไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นแหละค่ะเขาจะจัดงานที่ฟาร์มเอาเลตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะจัดงานเหรอ
โอเคค่ะ
ได้ใช่ค่ะวันที่สิบแปด
ใครไปจัดงาน
อันนี้ผักสดเยอะ
ราชภัฏค่ะ เป็นโครงการ
อ๋อ ค่ะ
U2T
เออ
ค่ะไม่มีใบปลิวนะ
ตอนเช้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันเดียว
หอมทองไหมจ้าลด
จ้าวันเดียว
ค่ะ
ได้จ้าลดกระหน่ำเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้าเขาจะเปิดตลาดของราชภัฏนะคะ
ค่ะ อ๋อ ตลาดนาดี
จะมีสินค้าหลากหลายของนักศึกษาก็จะเอาไปด้วย
โอเค ค่ะๆ อ๋อ ดูสิเนี่ย กล้วยก็มี อะไรก็มีมะละกอก็มี
อันนี้กล้วยสร้างทองค่ะ
อ๋อ กล้วยมาจากสร้างคอม
มาจากสร้างทอง
สร้างคอมจ้ะ
หวีเท่าไร?
อันนี้ของกลุ่มสร้างคอมนะจ๊ะสร้างความไม่มีอันนั้นเหรอคะ
อ๋อ
ไม่มีขนมเหรอคะสร้างความ ขนมขนมอาทิตย์หน้าจ้ะ
ค่ะ อา เชิญโฆษณาได้ค่ะ
ค่ะ การันตีความอร่อยเลยนะจ๊ะ เนื้อแน่นไม่เละค่ะ พวกนี้
โอเคค่ะ อ๋อกล้วย
อร่อยจ้ะ
กล้วย มะละกอก็มี
มะละกอก็มีจ้ะ
อ๋อ ค่ะ มะละกอก็มี อันนี้ตลาดร่มเขียว
ต้มเขียวค่ะ
มาขาย ข วัน
สุกกับเสาค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่เช้า
อ่า รับประกันความอร่อย ถ้าไม่อร่อยคืนตังค์เลยค่ะ
อ๋อ
การันตีเลยค่ะ
เหรอคะ อันนี้หวีเท่าไร?
ตัวนี้แปดสิบห้าบาทค่ะ
อ๋อ ค่ะ 85 บาทใช่ไหมมันเป็นกล้วยอะไรคะเนี่ย?
จ้า หอมทองสร้างคอมจ้ะ
อ๋อ หอมทอง อา ๆ ซื้อ 1 หวีค่ะ เอา เอาสวย ๆ เนี่ย เนี่ยค่ะ
สวยๆเหรอคะ
อา นี่
เพราะว่าตัวสวยโดนเลือกไปหมดแล้วค่ะ
ของอร่อย อ้าวเหรอ
จะเหลือแต่นิดนึงแต่การันตีความอร่อยค่ะ
ก็ได้ โอเค ได้ๆค่ะ อา เอา 1 หวีค่ะ ใส่ถุงให้หน่อย เนี่ยคือ
เอาเอาวีไหนดี
นี่แหละ หวีนั่นแหละค่ะ
ตัวนี้เหรอคะได้ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ อ๋อ เรามาอุดหนุนสินค้าของ
ค่ะ
อันนี้กลุ่มมาจากสร้างคอมเนาะ
การันตีความอร่อย ค่ะ
ค่ะ
อันนี้กลุ่มสร้างคอม
ค่ะ อ๋อ มาหลายกลุ่ม
ตัวแทนก็คือหญิง
ค่ะ อันนี้ก็มาขายที่แถวเนี่ย ริม ริมหนองประจักษ์เนาะ ตอนเช้า
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
โอเค อา ห่อ
สุกร์กับเสาร์สองวันค่ะ
ๆ อ๋อ ศุกร์กับเสาร์ 2 วัน
ค่ะ ของร่มเขียว
อ๋อ ของร่มเขียวมาศุกร์กับเสาร์ โอเค
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะๆ ๆ